วันนี้ น้องโลโดนพี่แต่งหน้านะคะ โอ้ยหลับตาค่ะ หลับตาค่ะลูก หลับตา
หลับตา
หลับตาก่อนลูก หลับตาก่อนลูก
เอ้ยเดี๋ยวเข้าตานะอย่าหัน
อ้าวโห หล่อจังเลยค่ะ แต่งหน้าหล่อจังเล
นี่แต่ตอนนี้พี่จะกำลัง
ย อ่า พี่จะ
กำลังจะทำจมูก
ไฮไลท์ดั้งนะคะ ตอนนี้
ทำกำลังทำกายดัง
น้องเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะคะ จะร้องไห้แล้วนะคะ น้องตอนนี้อ๋อ
เวะ อะ ทำนี้ด้วย
หลับตาครับ หลับตาครับ โลหลับตาเลยครับ
ไม่ต้องหลับตาก็ได้ค่ะ ให้เข้าตา พี่ทำถูกแล้ว พอพี่ทำให้เข้าตา
แต่งหน้าให้น้องนะคะ วันนี้
โอ้ย
เราจะไปสวนกันคือแต่งหน้าไปสวนนะคะ ขอดูหน้าพี่สาวหน่อยค่ะ Oh my god
ได้ ผีอะไร ได้
Oh my god
เดี๋ยวน้องกำลังจะไปเป็นผีลายเหมือนพี่ค่ะ
อื้อหือน้องก็หล่อมาก
นี่ค่ะเสร็จนะคะ
อ๋อไหนขอดูหน่อยสิคะไหน
อืมทำก่อน
โอ้เลิศมากค่ะ ปังมาก ปังปุริเยมากค่ะลูก
ปะคุณละมา